สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ ใครกำลังมองหา ID เกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท แบบนี้ ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ TP7 รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุก ID ที่ท่านได้ซื้อไปนั้นมีประกันหลังการขายทุก ID เครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย 100%ทาง TP7 จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ตาเจอเคยวันนี้เรามาอยู่กับลอลิอ้อนนะครับผมวันนี้เอาแบบไม่คอนเทนต์จ๋ามากแล้วกันนะครับเอาเป็นลอลิอ้อนเลนกลาง โอเค วันนี้เขา buff ขึ้นมามีอะไรบ้างนะครับผมก็ skill ติดตัวของเขาเลยนะครับฟื้นฟู HP แต่ก่อนนะจาก1/3กลายเป็น1/2 1/2นี่คือสมมติว่า 100 หารออกมาก็ได้สักประมาณ 50 นะครับ ก็คือ1/2นั่นแหละก็คือ 50% นะครับ คือแบบโคตรแรง บูกันเลยไว้มาดิแล้วเราดูดเลือดอย่างแรง นี่แล้วดูดเลือดอย่างแรงครับ ดูดเลือดกับ creep ก็แรงนะครับตอนนี้แล้วก็ขณะพุ่งไปหาบอลเขาบอกว่าจะลดความเสียหายที่ได้รับลง 50% อารมณ์คล้ายๆกับหยานเลยนะครับแต่ก่อนหยานเป็นอมตะแล้วก็เดี๋ยวนี้เขาปรับมาเป็นแบบลดความเสียหายอันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับอารมณ์เดียวกันเลย เรียบร้อย อันนี้เพื่อนเล่นสวยฮะ มาดูเราเทรดเลือดนะครับพุ่งไปหาลูกบอลแบบนี้ เห็นได้ชัดเลยนะการดูดเลือดนะครับ เทรดกับ fighter นี่แบบ ยืนเป็นเพื่อนเล่นเลยฮะ อย่าโป๊ โอเคเสีย flicker ไป บอกเลยว่าผมแบบเอาสุดแน่นอนเอาสุดแน่นอน โจนไม่เคยทำให้ผิดหวัง โอเคหลังจากเคลียร์ที่เสร็จก็ตามธรรมเนียมนะครับแต่ว่าหยานฟาร์มเสร็จพอดีแล้วแบบลำอย่างสุดแล้วหมด skill แล้วครับ ปื๊ดเจอปะจะจอดจอดจอด ผมจะโดนแทงแบบนี้ ได้ครับมันเป็น ตัวอะไรโรมะเรียวมะนะครับเรียวมะที่แทง บนชัวร์ นี่คือตัวที่โดน nerf ไปแล้ว ตัวที่เดิมโดน nerf ไปแล้วนะครับแรงเหมือนเดิม เอาบล่ะเอาบล่ะเอาบล่ะ วิ โยกไปก่อน สวน โอ้โหมาอย่างเยอะ มาเฟียไม่กลัวมาอย่างเยอะแล้วจังหวะนี้อาเลนขึ้นไปบนหัวแต่ว่าต้องถอยออกมาก่อนครับด้วย ความที่ item มันยังไม่มีนะครับสำหรับอาเลนต้นเกมแล้วโดนรำว่าจังหวะนี้โอ้จะได้ครับแต่ว่าต้องออกถอยออกไปก่อน แล้วจังหวะนี้ไอ้ฮัทเกิดมาครับแดนแบบนี้ ต่อมาเดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นโอเลนะครับ โอเลโอเลไม่ใช่โอริโอนะโอเลนะครับ จะบิวเป็น อาโคนี่ต่อเลยสลับเผานะครับ เดินใกล้ๆ fighter แล้วมันต้องมีเผาด้วยเอ๊ะมันต้องมีเผาด้วย แล้วเคลียร์ creep ไวมากนะเทียบกับ patch ก่อนนี่ก็คือไวพอสมควรเลยนะสำหรับต้นเกมแบบนี้นะครับ ยกสอง และยกสอง อ๋อยกตัวเดียวยกตัวเดียวไอ้นั้นตายไปก่อน เบสตายไปก่อนนะครับผม เกือบเท่ กลับไปเคลียร์อะไรต่อครับ
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูดินี่คือการเคลียร์เลนแบบรวดเร็วนะครับมีของแค่ไม่กี่ชิ้นเองรองเท้ากันซีซีด้วยนะครับไม่ได้เป็นแบบรองเท้าเจาะเวท ตายแน่นอน stun ดักให้ทีเพื่อนผมจะแบบ warp ไปข้างหน้า ฮึบ warp ไปข้างหน้า ขาตายแบบนี้ มีอย่างเดียวต้องเสีย flicker แต่ก็ไม่รอดครับจังหวะนี้ เรียกได้ว่าเดินกลางเดินนู่นเดินนี่นะครับ โอเค คัดไว้ก่อนนะตอนแรกผมคิดว่าเขาจะเข้าอลิสสุด มาครับเบิร์ดอาโกนี่ แค่ช็อตก็เจ็บแล้วนะแค่ช็อตกับฮีโร่ก็เจ็บแล้วนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะใช้2แล้วก็ ใช้ไฟฟ้าเอาไว้ช็อตธรรมดาก็ได้ครับไม่ต้องไปเปลืองตัวแต่ว่าจังหวะนี้ โพบพาบต้องถอยมาก่อนครับ กลับไปช็อต นี่คือ2 skill นะเอาไป2ข้อ หมายถึงยอนะครับ2ข้อฮะ เช็คดู ไม่มีครับ ก็ดูดเลือดไปในเลนด้วยนะครับวันนี้ผมเอา rune เวทแวมไพร์23มาด้วยนะครับ โคตรแจ่มอ่ะดีว่าดูดเลือดแบบเป็นปีแล้ว flicker ไม่รอดนะเพื่อน ไม่รอดนะเพื่อน flicker ปึ๊บต้องกดโอฟ เฮ้ย นี่ทำไมป้อมมันยังตีผมต้องเสีย flicker เลยครับ โอเคเรารีบกลับไปกันกลางดีกว่าครับ กลัวหยานจะมาเดี๋ยวก่อนนะ
ป้อมเลนกลางของ
ดูเชิงหยานกันว่าจะเดินทางไหน โอเคกลับได้นะครับ1 2ว้ากลับบ้าน ปึ้ม ยกให้1ดอกเพื่อน โอ้โหจะประกันซีซี โอ้โหโดน burst แรงมากฮะช็อตนี้ เราไป ดักกันบ้างดีกว่านะครับเมื่อกี้เขาขึ้นไปหาอะไรกันนะครับ ดักแถวนี้เลยเอา พูดถึงก็มาเลยก็เดินช็อตโอ้โหนี่ช็อตธรรมดา1 2คือไม่รู้กันเลยหรือไงเป็น flicker ทุกคนเลย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรารู้เอง
ถูกส่งออกไปแล้ว
เมียดอย่างเราก็แบบว่าเข้าสุดได้ แต่เพื่อน low ครับไม่เล่นดีกว่าไม่เล่นดีกว่า
มาซุ่มรอเลยพวกมันก่อน
ไปเพื่อนเลิศ โอเคกลับไปฟาร์มต่อ อ่าฮะมีซอลิงนะซอลิงมาพอดีนะครับซอลิงมาพอดีนะครับปึ๊บปึ๊บช็อตช็อตโอ้โหจะต้องเสีย flicker ด้วยความแรงของยีน่านะครับก็จะปั๊บดัก ไม่น่าได้ท่าเยอะเลย <laughs> บอมไม่โดนเลยนี่เกย คืออย่างมานี่คือแบบ เกือบตายผมคิดว่าเกือบตายแต่ว่าบีแกนแบบนี้ตายแน่นอนเปิดด้วยติ1 2แล้วยกโดนวาร์ปเขาให้ stun โห combo ความจ่อยนี่ครับ trade ดูการ trade ดูการ trade ใน patch นี้ดูการ trade ที่เขา buff มาให้ ถ้า burst ไม่แรงพอผมคิดว่าไม่ต้องมีตัดเลือดอะ เอา rune เวทแวมไพร์แบบนี้มาด้วยนะครับ ของแบบของดีเลยใน patch นี้เล่นกับโลนะโคตรเทพฮะ แก้แถบยืนแก้แบบยืนนานมากเพื่อนหยาน โอ้แล้วโคตรแรงฮะ โดนกระสุนพร้อมกับช็อตไฟฟ้าเซนโวเช็คไม่มี เช็คไมโครโฟน one two แล้วจังหวะนี้1 2ยกเต็มที่เพื่อนสปิริตอีสปอร์ตซูมให้หนึ่งที บับเข้าให้ จับมือเลยครับเอลซู You are my friend คอมโบคอมจ่อยกันไปครับ นี่เราต้องเดินกับอลิสนะครับ ไม่ได้เอา rune spirit มาตรงงานนะปกติผมจะใส่เป็นสปิริตนะครับ เห็นเขาเล่นเป็นเวทแวมไพร์กันก็ลองมั่ง นี่ กำลังแบบรออลิส stun ให้ปุ๊บยกเลยครับ แต่เมื่อกี้ยอนเสีย flicker ไปแสดงว่า fight หน้าเราอาจจะเข้ายอนง่ายหน่อย ไม่เป็นไรครับสำหรับ ulti เสียไปแป๊บเดียว flicker มันประมาณ2นาทีได้ โป๊กโป๊กตอดไปเล็กน้อยนะครับโป๊กไม่แรงมากก็ตอดไป คือจะปั๊บ เฮ้ย โอ้โหเมื่อกี้ที่เข้าตายเลยนะ เลี่ยมติดหินแบบนี้ได้เหรอ ว้ายแย่จัง จริงเมื่อกี้ตายเลยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าว แกคิดดีอย่างนั้นแล้วสินะที่นายพิมพ์มาแบบนี้แกคิดว่าจบบ้านข้าได้เหรอมาดิวะ มาปากดีก่อนจบเกมใช่ไหม ผมขอเม้มก่อนเดี๋ยวผมขอเม้มก่อนอยู่ดีไม่เอาเฉยไม่เปิด เฉยนะเอาไปหนึ่งเอาไปสอง มาว่าเพื่อน love ผมคัดให้ ถึงไม่จบเดี๋ยวมาเดี๋ยวเจอกัน ว่าเดี๋ยวนี้เจอแต่แบบนี้แล้วแบบคนปากดีโคตรรั่ว โอ้เพื่อนแบบนี้ไม่สวยเลยว่ะ แต่ยอนเสีย flicker เพื่อหลบ ulti วีแจนไปครับหลบสวยมาก เอาละ เอาละจังหวะนี้ โอ้ flick ออกมาก่อนครับเดี๋ยวเรารอ creep อีก wave หนึ่ง ตื่นเต้นทุกตาตื่นเต้นที่เลน RoV สวยเพื่อน เอายอน mission complete เอายอนนะ mission complete ว้าว ไอ้นี่ไปด้วย mission super complete ไม่ถอยนะเพื่อนกูบุกสุดกูบุกสุดมาดิ ยังคลัชได้ ตอนนี้ผมคิดว่ายังไม่จบ เป็นยอนนะครับยอนตีป้อมแรงตอนนี้ไม่มีตัวตีป้อมแต่ถามว่าตีได้ไหมก็ตีได้อยู่ครับแต่ว่าเพื่อนเกิดแล้ว แกนะ <laughs> ทำให้เกมตึงขึ้น 100% จัดไปพวก เล่นเต็มที่ครับเล่นเต็มที่ตอนแรกก็แบบ รีวิวจะมารีวิวเฉยมึงเปิดมาซะมาดิ วิ แต่เขาพิมพ์มาก็แบบหิวอยู่นะ ไม่หิวทุกคลิปเลยเดี๋ยวนี้ มันจะสั่งส้มตำมากินหิวข้าวจังเลย แวะมาดิเพื่อน ไอ้นี่เลยแต่ว่าเราต้องเล็งยอนนะครับเราต้องเม้มยอนไว้ก่อนไอ้พวก fighter roaming มันไม่ค่อยสำคัญฮะ late game นะตอนนี้ยอนสำคัญสุด เราไปก็พีแจนผมขึ้น รถไม่ทัน สวยยอน flicker ขอแล้วกันยอนตัวนี้ เก็บยอนถือว่า mission complete มาว่ะ ส่วนตัวนี้ ออกมาก่อนนะครับ แต่ fighter เราไม่กลัวเราแบบ trade ได้ trade ได้ ถ้าไม่แรงมากพอผมคิดว่า rune ดูดเลือดกับที่ buff ขึ้นมา trade ได้เรื่อยๆเลยนะครับยืนชิดเป็นเพื่อนเลยนะครับ ถ้าไม่โดนตัดเลือดด้วยนะ แบบแจ่มแมวดูการดูดเลือด ยีน่าเดี๋ยวพวกนี้ครับ อ้าว กลับไปโดนเฉย เพื่อนรับให้หน่อย โอ้โห ดีนะออก Frost Guard มา Frost Guard ในเรื่องของ item เนี่ยมันมี Frost Guard ที่ผมออกใช่ไหมแล้วก็ Soaring Aura ไอสอง item ชิ้นเนี่ยมันจะทำให้ Lorion เนี่ยแข็งขึ้นนะครับ แล้วก็มีไอ้ลูกแก้วที่เป็น orb นะ เวลาที่กด ulti หรือว่าบินเข้าไปสามารถกด orb ได้ให้มันช็อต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 นะครับ ก็ลองเล่นกันดู แต่ก่อนผมคิดว่าตัวนี้ยากนะมันก็ไม่ยากนะครับ ไอ้พวกยีน่าหยานอะไรเงี้ยยากกว่าเยอะยากกว่าเยอะนะครับ แต่ว่าในการปาลูกบอลนี่ก็ยาก ulti ยาก พูดเลยว่ายากนะครับ ถ้าเล่นเป็นให้แบบเหมือน pro player อาจจะยากหน่อยนะครับ แต่เล่นกลางๆผมคิดว่าเพื่อนๆเล่นได้อยู่ เข้าใจไม่ยากครับตัวนี้ หยานอยู่หน้าผมว่ะ โอเคเพื่อนคัดการตี God Slayer ไปได้นะครับ แต่ยอนนะตอนนี้ไม่มี flicker แล้วนะยอนนะตอนนี้ไม่มี flicker แล้วครับ ถ้าโดน bomb ผมทีก็ร่วงเลย แต่เอาไอ้นี่ก่อนแล้วกันโอ้โหคนหลุด จับหนึ่งคน หลุดหนึ่งนาย เช็คพุ่มหลังครับ โอเค ตีป๊อตเอ้ย ไม่ใช่ตีก๊อตเลยครับ โผล่กลางกันหมด3ตัวอยู่ครบ <laughs> เพื่อนติดขืนเล็กน้อย โอ้กำลังจะบินไปเลย พรุ่งนี้ใช่ไหมเพื่อน ลุย โอ้โหที่มันยีหน้ายังล่วง สวยครับ มาดิ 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 เอามาดิ เป็นอะไร เน็ตเกมมันชอบพิมพ์กันกูเลยอย่างเจ็บเลยอ่ะเพื่อน เจ็บมากเลยอ่ะ อะ นี่คือสาเหตุที่ผมไม่ได้เล่น Lorion นานนะครับ พี่เกยโอ้โห จะตายอยู่แล้ว มึงได้จะได้เดียเดมด้วย มาว่ะ คราวนี้ล้วงได้แล้วยอนไม่อยู่ล้วงได้แล้วเดี๋ยวมา ตายไปดิตายไปดิ แล้วช็อตสูดแล้วช็อตสูด ช็อตนี่เลียวมา มาดิมาดิ โอเค โดยปกติตัวมันแรงอยู่แล้วนะครับ Lorion ที่ผมเคยเล่นแต่ก็มันเล่นไม่ได้เก่งนะเล่นไม่ได้เก่งแต่ว่าในการที่ buff มาบวกคู่กับที่เขาเล่น rune เวทแวมไพร์ที่เขาเล่นกันนะตอนนี้นะครับก็กลายเป็นตัวที่ดูดเลือดแรงเลยแล้ว trade กับพวก fighter ที่ burst ไม่ได้แรงมากนะครับสามารถยืนให้เพื่อนได้ด้วยที่เราออก Frost Guard อย่างที่ผมบอกนะครับผมลองเล่นกันดู หรือว่าถ้าตัวแรงๆถ้า burst เราเอาไม่ลงผมคิดว่าเราก็ trade ได้trade แบบดูดเลือดทั้งวันนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม